เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ ห้องแก้วสารพัดนึก สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีสวดพระอภิธรรม พระสุธรรมญาณวิเทศ อดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย โดยภายในงานมีคณะสงฆ์วัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย มาร่วมพิธีกรรมในครั้งนี้ ทั้งนี้พระสุธรรมญาณวิเทศ เป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการเผยแผ่และขยายงานพระพุทธศาสนาในต่างประเทศค่ะ และรับภารกิจงานพระศาสนาหลายหน้าที่ เช่น พระธรรมทูตสายโอเชียเนีย ประเทศออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และหมู่เกาะแปซิฟิกใต้ เป็นประธานสภาองค์กรชาวพุทธสหพันธรัฐออสเตรเลีย President of the Buddhist Federation of Australia เป็นเลขาธิการมูลนิธิ หกสิบ ปีธรรมชัย เพื่อการศึกษาแห่งประเทศออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ เป็นต้น โดยทางวัดพระธรรมกายค่ะ จะจัดพิธีสวดพระอภิธรรมพระสุธรรมญาณวิเทศ วันนี้นะคะ เป็นวันสุดท้าย ณ ห้องแก้วสารพัดนึก สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาค่ะ และจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ณ ฌาปนสถานชั่วคราวทางเข้าหนึ่ง สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ โดยทุกท่านนะคะ สามารถร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพ ผ่านทางระบบ Zoom ได้ที่ Meeting ไอ ดี นี้ค่ะ เก้าหก อ่า เก้าหกหนึ่ง เจ็ดสามสามเก้า สี่แปดหนึ่งเจ็ด Passcode ศูนย์เจ็ดสอง ค่ะ